แล้วหลักการที่สำคัญในในโจทย์ที่ผ่านมาก็คือ ถ้าหากว่าเราร่วมกับทางสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยซึ่งกำลังทำทำงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจัดแข่ง ในระดับเยาวชน เรามีบรรจุแล้วนะฮะในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ แล้วก็รวมไปถึงซีเกมปลายปีนี้ นักกีฬาของประเทศไทยจะลงชิงหกเหรียญทองให้กับประเทศไทย
โอ้โฮ
นะครับ ซึ่งซึ่ง
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เราบอกว่า เมื่อจุดเริ่มต้นขึ้นมา เรามีสิ่งที่รองรับก็คือเราเชื่อมต่อกับสมาคมกีฬา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของทั่วประเทศครับ
อืม ครับ
วันนี้เนี่ยนักกีฬาใครที่สนใจกีฬาเจ็ตสกี
ถ้าน้องๆ มีร่างกายแข็งแรง สนใจกีฬาทางน้ำ เดินไปที่สมาคมกีฬาจังหวัดนั้น
จังหวัด
ๆ เลย
ใช่ครับเป็นหนึ่งในกีฬาทางเลือก
โอ้
นะครับ
ครับ ๆ
บอกเขาเลยว่าอยากติดต่อสมาคมกีฬาเจ็ตสกีไม่ได้อยากเป็นนักกีฬา
โอ้โฮขอบคุณคุณเด็กมากเลยครับผม
นะครับ เราเริ่มการแข่งขันที่เรียกว่าสลาลมครับคุณเอกครับ
ครับ
คือเป็นการแข่งขันจับเวลา
ครับ ๆ
เอ่อแล้วก็น้องๆตั้งแต่แปดขวบถึงสิบสามขวบ มาแข่งกันด้วยเวลา
โอ้
เก็บทักษะนะครับ
คัดเหมือนเราค่อย ๆ คัดกันไปในตัว
แล้วไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลย
โอ้โฮ ครับผมนี่
หลัง
อันนี้เป็นคำตอบเลยนะครับ จากท่านประธานเองเลยว่า มาเล่นได้เลยไม่ต้องมีเงิน
ใช่ครับ
ร่างกายที่พร้อม ใจที่รัก ไปที่สมาคมกีฬาจังหวัดนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ให้เขาติดต่อมาที่สมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยเลยนะครับ
ครับผม
เรายินดีที่จะ เชื่อมต่อแล้วก็รับน้องๆเนี่ยเข้ามาฝึกอบรม แล้วก็มีเรือกลางให้
อื
ให้น้องๆเนี่ย
ม
ได้เล่นกัน ตอนนี้ขยับมาปีนี้เริ่มต้นแล้วฮะ University
เป็น เป็นลีกมหาวิทยาลัยเหรอครับโอ้โฮ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กำลังห้าวเลย
ถูกต้องครับ
ครับ
เหมือนกันครับก็คือเรามีเรือกลางให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทีมแข่งเขาจะเริ่มมองครับว่าคนที่เป็นแชมป์เนี่ยมีทักษะ
อื
ก็จะเชื่อมต่อเข้าไปสู่
ม
การเข้าไปแข่งขันโดยที่ทีมเนี่ยก็เริ่มเป็นทีมที่เป็นทีมอาชีพมากขึ้น
ครับผม
มีน้องนักกีฬาเข้ามา มีการสปอนเซอร์จากมีการหาสปอนเซอร์มีการสนับสนุนน้องเพื่อแข่งขันในระดับประเทศไทย ระดับเอเชียและก็ระดับโลก
ครับ
เราปูพื้นฐานกันไว้แบบนี้ครับ
ครับ